เอ้ย อันนี้ญาติคุณครูมาแล้วหรือเปล่า น่าจะเป็นญาติของคุณครูใหญ่ วิวอึ่งน้อยด้วย มีความสุขมากๆนะคะคุณครูใหญ่ วงดนตร
กฤษดาคุณคีรูกฤษดา
นะ อีกแล้วนะนาสามคลิปแล้วนะนาอย่านะนา นา
เอาน้ำซุปมาเอาน้ำซุปมา แต่ครูบอกว่า
จะดูหน้าเพื่อนว่าหลุดไหม
ไม่หลุด
อยู่ตรงนั้นเต็มอ่ะ
ไอ้คัดหลุด
ไม่เป็นไรคนมันจะได้มาเยอะๆแล้วเราก็แห่ทำทำเป็นแบบวิ่งเดิม
จ้า ตอนหน้าคนอื่น แหมแล้ว
เอาไฟออก
มึงหักใน
วิทย์
ลองเอาไฟออกดิ
หนึ่งทุ่มสิบ
สะพายครูใหญ่ยังไงหรอ
จะออกจะยืนบอกตัวนี้หรือพวกมึงจะลงไป
ตรงไปเลย
ลงไปลงไปได้เป็นแบบเองหนึ่งทุ่มสิบเก้าแล้วรีบกิน
ลงไป มึง มึงไม่ต้องลงมึงเป็นคนถือเค้กกูเพิ่งมาเด็ก
แล้วใครเป็นคนตีกัน
คือลือล้นทำให้คนใส่หมวกแต่ว่าอยู่กับไอเอ็มไง ก็ให้ยังถือไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ถือกูจะวิ่งแบบครูใหญ่คะเอ็มตกบันได
เออ โอเค เขาถือเอง
หัวตรงนี้แตก
ไม่ให้ไอหยองใส่หมวกให้ครูให้ไอบิวถือ
แตกเลยค่ะเลือดไหลเต็ม เอาละ
เขาถือเค้ก
ข้างหลังไอ้นี่กับเขา
เอ้ยเขาเขาถือกล้อง
เยี่ยป่า
จ้าเขาถือกล้อง
มึงเห็นแต่กู
ประเด็น
ใส่
อะไรขอทำอะไรนะจ้า
อุ้ยกุ้งกุ้งซุยกลัว
วิวของนาคุณครูใหญ่
น้ำซุปมึงไม่เอาไฟมันแห้ง
บิวถือกล้อง เค้ก
จะหลุดแล้วเนี่ย
น้าใส่หมวกไหม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ นา ตรงนี้ก็จะเป็นนาแล้วก็มีสระ
ไอหยองไว้สิ
เอาแล้วใครจะไปเอายาแดง
พอมึงวิ่งมาแล้วมึงก็ค่อย
นี่
ไม่
อะไร
มันเป็นมันมันไม่ใช่ยาแดง
อะไร อะไรบอย
ขอไป happy ครูก่อนไหม เพราะว่าครูจะนีด่า
อะไร
ไฟสวยมากค่ะ
กูจะไม่มี
ไปฟังเขาไปฟังเขาคุยกันเถอะ
ใครจะถือเค้กสรุป
เอาแล้วค่ะว่าแล้วน้ำเฮลูบอยอ่ะ
เออใครแปลมา
อุ้ยเสีย
อะไรไม่มีใครอยู่
ทำไมเด็กแล้วไม่
เอาคำหยาบออกนะทุกคน
เลย
แพลวอยู่กับกูก็ได้แพลว
บ๊ายบายนะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายตอนเซอร์ไพรส์นะคะ